สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรีวิวของทางร้าน TUM AUTO SHOP นะคะ เป็นชุดแต่งสเกิร์ตของ Pajero สองพันสิบเจ็ด นะคะ ชุดนี้จะมีสเกิร์ตหน้าหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านหน้ากันนะคะ นี่ด้านหน้าของเขานะคะ พี่ๆจะมีไฟ daylight ให้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยฝั่งละห้าเมตรค่ะ สีขาวมุกตัดดำขีดแดงนะคะ สไตล์ของ VAZOOMA-X แท้เลยนะคะ หล่อๆ สวยๆ ดุๆกันเลยนะคะ ชุดนี้ นี่ เข้ารับกับหน้าได้ดีนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านหลังกันนะคะ สวยเลยค่ะ ด้านข้าง อ่า ส่วนนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ พี่ๆก็จะเป็นสไตล์ท่อหลอกนะคะ เป็นท่อกลมนะคะ สี่ท่อเลยนะคะ อ่า จะมีเป็นสเต็ป อ่า มีไฟทับทิมหลังด้วยนะคะ ก็จะเป็นสเต็ปไฟเบรกให้นะคะ นี่ไฟติดครบเลยนะคะ สวยเลย ชุดนี้นะคะ ข้างหลังเขาจะมีทั้งท่อเหลี่ยมแล้วก็ท่อกลมนะคะ พี่ๆสามารถเลือกแบบได้เลยนะคะ แต่ส่วนคันนี้ลูกค้าเลือกเป็นท่อกลมนะคะ สวยๆเลยค่ะ นี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจ Facebook ของทางร้าน TUM AUTO SHOP ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มมาอีกหนึ่งช่องทางคือทางช่อง YouTube ของเรานะคะ ร้าน TUM AUTO SHOP นะคะพี่ๆสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกับทางร้าน TUM AUTO SHOP ได้เลยนะคะ ร้านตั้งอยู่บนถนนบางนาตราดกมสิบสี่ค่ะ เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ ศูนย์ แปด สาม แปด เก้า สี่ เจ็ด หก ศูนย์ สาม นะคะ อ่า เรียบร้อยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook แล้วก็เพจของทางร้าน TUM AUTO SHOP ด้วยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ส่งงานลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ